プラナットプロダクション。
สวัสดีครับนักศึกษา station นี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องความชื้นนะครับ ความชื้นของอากาศที่เราหายใจเข้านะครับ อุปกรณ์ที่ให้ความชื้น ถ้าพูดถึงความชื้นของอากาศที่หายใจเข้า เราต้องคิดถึงน้ำในสถานะก๊าซที่ปะปนลอยผสมอยู่ในอากาศนะครับ อากาศตัวอื่นก็คือเป็นก๊าซออกซิเจน ไนโตรเจน และก๊าซอื่นๆที่มีอยู่ใน room air ของเรานะครับนั้นน้ำที่อยู่ในสถานะก๊าซก็เป็นก๊าซหนึ่งของก๊าซผสมที่ผู้ป่วยจะหายใจเข้าไปเช่นเดียวกันครับ ในภาวะปกติเวลาที่เราหายใจด้วย room air เข้าไปนะครับ อากาศจะมีความชื้นในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อเข้าไปสู่ท่อทางเดินหายใจส่วนต้นของเรานะครับ ทางเดินหายใจส่วนต้นไม่ว่าจะเป็นโพรงจมูก pharynx larynx trachea ไปจนถึง bronchus segmental bronchus กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มทางเดินหายใจส่วนต้นที่ทำหน้าที่เติมความชื้นให้กับอากาศที่เราหายใจเข้าไปนะครับ โดยปกตินะครับถ้าเราหายใจที่ room air อุณหภูมิที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาอย่างเงี้ยครับก็แล้วความชื้นก็จะมีอยู่ระดับหนึ่งเมื่อเราหายใจเข้าไปแล้ว ทางเดินหายใจส่วนต้นของเราจะเติมความชื้นจากในอากาศข้างนอกที่อาจจะมีอยู่แค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำอยู่ที่ bronchial generation ประมาณ generation ที่สามนะครับ ก็คือเป็นระดับของ lobar bronchus นะครับ หรือว่าเป็น segmental bronchus นะครับ จะไม่เกินนี้ มันก็จะเติมน้ำให้ได้อิ่มตัวละได้ humidity relative humidity หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้นอกจากที่ความชื้นที่มันจะเติมให้แล้ว อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายเราเนี่ย ก็จะไปปรับอุณหภูมิของก๊าซข้างนอก อย่างเช่นตอนแรกหายใจด้วยก๊าซที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศา พอหายใจลึกเข้าไปเรื่อยๆ ร่างกายของเราจะเติมความชื้นและปรับอุณหภูมิให้เข้าใกล้ตัว core temperature ของเราคือที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศานะครับไม่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนไข้ต้องได้รับ medical gas นะครับ ที่มีความชื้นต่ำมาก หรือเป็นความชื้นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยจากแหล่งจ่าย อย่างเช่นก๊าซออกซิเจนจากถังก๊าซออกซิเจนจาก pipeline ในโรงพยาบาล หรือออกซิเจนจากเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับ จึงจำเป็นต้องเพิ่มความชื้นให้กับอากาศที่ผู้ป่วยจะต้องหายใจเข้าไป ถ้าเราไม่เพิ่มความชื้น ร่างกายเราจะสูญเสียน้ำในทางเดินหายใจส่วนต้นเยอะมาก แล้วก็อาจเป็นไปได้ว่าเมื่อถึง generation ที่สามแล้วยังเติมความชื้นให้ลมหายใจเข้าได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเถิบลงไปเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นโซนที่ก๊าซยังไม่เติมความชื้นจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีความแห้ง Loss น้ำนะครับสูญเสียน้ำออกไปของทางเดินหายใจส่วนนั้น ดังนั้นเราจึงต้องเติมเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะพบบ่อยนะครับ ในทางกายภาพบำบัดเวลาเราขึ้นไปปฏิบัติงานเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ชนิดนะครับ โดย สอง ชนิดแรกจะเป็นกลุ่มที่ไม่ให้ความร้อน เขาเรียกว่า non heated humidifier นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหลังจะเป็น heated humidifier นะครับ non heated humidifier ที่เราจะพบ สอง ตัวเป็นหลักก็คือเป็น เครื่องนี้ครับ เป็น bubble humidifier นะครับ เป็นการเติมความชื้นโดยผ่านแก๊สนะฮะลงไปใต้น้ำ นะครับ แบบนี้นะครับ น้ำก็จะผุดผุดผุดขึ้นมาแบบนี้ นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่า มันจะมีระดับของการใส่ น้ำอยู่นะครับ เราก็เติมน้ำ sterile water นะครับ หรือว่าน้ำต้มสุกนะครับ หรือน้ำกลั่น ลงไปให้อยู่ในระหว่างขีด max กับ min นะครับ ก๊าซแห้งๆที่ไหลผ่านน้ำจากท่อใต้น้ำขึ้นมา ก็จะนำพาน้ำขึ้นมาให้กลายเป็น น้ำในสถานะก๊าซแล้วก็เพิ่มความชื้นให้กับอากาศนะครับ โดยตัว Bubble Humidifier เนี่ยจะสามารถเติมน้ำให้ได้ใกล้เคียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใช้อัตราการไหลต่ำกว่า สอง หรือไม่เกิน สอง ลิตรต่อนาที ถ้าเปิดสูงกว่า สอง ลิตรต่อนาทีขึ้นไปแล้ว Humidifier ก็จะไม่ถึงร้อยนะครับ อีกตัวถัดมาครับ ตัวนี้เป็น Large Volume Jet Nebulizer นะครับคำว่า Nebulizer ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดฝอยละออง ฝอยละอองของน้ำ ของของเหลวให้มีอนุภาคเล็กลง แต่อนุภาคของน้ำหรือของเหลวนั้นยังมีสถานะเป็นของเหลวอยู่ ไม่ได้มีสถานะก๊าซ แต่เมื่อน้ำที่เราใส่เข้าไปนะฮะถูกตีให้กลายเป็นอนุภาคเล็กด้วยตัว Large Volume Jet Nebulizer ตัวนี้แล้ว เมื่อมันกลายเป็นอนุภาคเล็ก ปล่อยเป็นละอองออกมา ละอองนี้ก็จะระเหยเปลี่ยนสถานะจากน้ำกลายไปเป็นไอน้ำทำให้เกิดความชื้นในอากาศที่คนไข้จะหายใจเข้าไป คุณจะเห็นตัว Bubble นะครับใช้กับตัว Cannula แล้วคุณมักจะเห็นตัว Large Volume Jet Nebulizer ใช้กับ Collar Mask นะครับ คราวนี้เรามาที่ตัว Large Volume Jet Nebulizer นะครับ องค์ประกอบของมัน ก็จะมีกระบอกใส่น้ำนะครับ กระบอกใส่น้ำ มีท่อใต้น้ำนะครับ แต่ท่อใต้น้ำเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ ปล่อยก๊าซลงไปนะฮะ มันมีหน้าที่ดูดเอาน้ำขึ้นมานะครับ พอดูดเอาน้ำขึ้นมาปุ๊บนะฮะ ตรงนี้จะเป็นท่อต่อออกซิเจนเข้ามานะครับ ท่อต่อออกซิเจนเข้ามา เมื่อดูดน้ำขึ้นมา ความเร็วของก๊าซออกซิเจน ที่เราเปิด flow เข้ามาก็จะมาตีของเหลวที่มันดูดขึ้นมาให้กลายเป็นฝอยละอองและกลายเป็นละอองออกมานะครับ คราวนี้มันอยู่ที่ว่าเราต้องการปรับให้คนไข้ได้ เอฟ ไอ โอ ทู เท่าไหร่ด้วยนะครับ คุณจะเห็นตัวเลขนะครับ ขอบขอบนอกกับตัวเลขที่อยู่ขอบใน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการ เอฟ ไอ โอ ทู ที่จุดสามหนึ่งหรือออกซิเจน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องเปิด fresh gas flow ของออกซิเจนอยู่ที่ ห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วคุณก็ต้องหมุนตัวแกนนี้ให้มาตรงกับขีดสีขาว ถ้าคุณต้องการปรับให้คนไข้ได้ เอฟ ไอ โอ ทู ที่จุดสี่หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหมุนแกนนี้มาตรงกับแกนสีขาวนะครับ หมุนสีเหลืองเนี่ยมาตรงกับสีขาว และปรับ flow ไปที่ แปด ลิตรต่อนาทีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับนักศึกษาตอนนี้ผมได้ต่อตัว Large Volume Jet Nebulizer นะครับมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ผมลองปรับไปที่ต้องการ เอฟ ไอ โอ ทู ที่จุดสามหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราจึงจะต้องปรับให้แกนจุดสามหนึ่งมาอยู่ที่ตรงสีขาวนะครับ แล้วก็เราจะเปิดโฟลว์กันที่ ห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ แล้วมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะถ้าเราเปิด flow ต่ำนะครับ จะยังไม่เห็นอะไรนะครับ ถ้าผมเพิ่ม flow ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ จะมีละอองออกมาแล้ว เราก็ต้องเปิด flow ขึ้นไปตามที่แนะนำอ่ะตอนนี้ละอองที่พ่นออกมาตรงนี้นะครับ เป็นละอองของน้ำนะครับ เป็นละอองน้ำ จะเห็นว่าพอมันผ่านไปเรื่อยๆ เราจะมองไม่เห็นละอองน้ำตัวนี้ละ เนื่องจากละอองน้ำตรงนี้ได้ระเหยกลายไปเป็นความชื้นในอากาศ ดังนั้นเวลาที่คนไข้เจาะ tracheostomy tube นะครับ แล้วก็ต้องการเพิ่มความชื้นให้กับอากาศ ที่คนไข้ tracheostomy tube จะต้องได้รับ เราก็จะใช้ large volume jet nebulizer ตัวนี้นะฮะต่อกับ corrugate tube corrugate tube ก็จะไปต่อกันกับตัว collar mask นะครับ ก็จะไปถึงคนไข้นะครับ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าผมต้องการถามว่าถ้าผมเปิดที่จุดสามหนึ่งนะครับ แล้วผมเปิด flow น้อยกว่า เปิด flow น้อยกว่าที่เขากำหนด ก็มีโอกาสที่ผมจะได้ออกซิเจน concentration ที่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ อ่า อันนี้ไอ้ถ้าเราปรับนะครับ ถ้าเราปรับตรงนี้ไปเป็น สามสิบห้า ผมก็ปรับตรงนี้ขึ้นไปเป็นหก เอฟ ไอ โอ ทู ที่พึงได้ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือจุดสามห้านั่นเองนะถ้าผมปรับตรงนี้ไปที่ ห้าสิบ เห็นไหมครับ ถ้าตอนนี้ผมปรับตรงนี้อยู่แค่ประมาณหก แต่ผมเปิดตรงนี้ห้าสิบ ซึ่งมัน need ต้องการ เอฟ ไอ ทู ห้าสิบ มัน need อ่า fresh gas flow สิบ แต่ผมเปิดแค่หกหรือเจ็ด จะเห็นว่าละอองออกมาน้อยมากนะครับ มันจะไม่ match กัน ผมจึงต้องเปิดขึ้นไปสิบ พอผมเปิด flow ขึ้นไปสิบปุ๊บ ก็จะทำให้ได้ละอองออกมาเยอะขึ้นนะครับ อ่า อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหมอ่า ถ้าผมลองปรับ เอฟ ไอ ทู ไปที่ นี่ครับ ที่เจ็ดจุดที่จุดเจ็ดห้านะครับ จุดเจ็ดห้าก็ยังใช้สิบอยู่นะครับ ถ้าร้อยก็ใช้สิบอยู่ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อืม นะครับ อันนี้จะเป็น large volume jet nebulizer นะครับ โอเค